วายทั้งแถวอะวายโหหมดกระดานเกือบหมดกระดาน โห big win big win คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับผมโกบอยไก่หอน วันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Caishen wins นะครับ วันนี้เนี่ยเรามาซื้อ free spin กัน แล้วก็มาดูกันซิว่ามันจะเป็นยังไง วันนี้เนี่ยผมเอามา 1,000 นะครับ แล้วก็เราจะไปดูกันซิว่า นะเรามา 1,000 เริ่ม bet ที่ 20 นะครับ free spin เนี่ยจะอยู่ที่ 1,000 ไปดู เราดูเลยเราดูเลย เราดูเลย แล้วก็ถ้าใครสนใจโปรแกรมชาวิทเวอร์ชันใหม่เนี่ยก็สามารถ add ไลน์ U88 ไปได้เลยนะครับ ปรับปรุงระบบใหม่เสถียรขึ้นแม่นยำขึ้น 99% เลย ครบจบหน้าจอเดียวเลยนะครับ ทุกคนเนี่ยสามารถ add ไลน์ U88 ได้เลย วันนี้ผมจะกดอันนี้ด้วย มันจะอันนี้เท่าไหร่10 free spin 10 ทีนะ ปกติมัน 8 โอ้โห ตัวรอดู ก็คูณ 10 นะครับ มา free spin 10 ที คูณ 10 เริ่มต้นที่คูณ 10 มันก็จะคูณ 10 นี้อยู่ไปเรื่อยๆโอ้โหไม่โดนเลย เฮ้ย ไม่โดนจริงดิมาละ แตกดิ โอ้โหมาถึง big win ไม่คูณ 10โอ้โห 1,200 เหลืออีก6 ที 5 ที โอ้ ยังไม่เข้านะทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องโกบอยไก่หอนด้วยนะครับ โอ้วายทั้งแถวอะวายโอ้หมดกระดานเกือบหมดกระดาน โอ้โห big win big win ได้เท่าไหร่เนี่ยได้เท่าไหร่ โอ้โห 8,160 super mega win ไปเลย จัดเต็มว่ะ ผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะ ยังแตกดีเหมือนเดิม เจ วันนี้เราซื้อ free spin นะครับ 1,000 โหครั้งสุดท้าย มีวาย แตกอีกคูณ 10โอ้โหคิว โอ้โห จัดเต็ม big win ได้เท่าไหร่ 1,200 โอ้โหแค่นี้ก็ สุดๆแล้ว total win ครับ 10,740 โหวันนี้เราเอามา1,000 เดียวอะ โห10 เท่าไปเลย โอ้โห สุดวันนี้ เอามา 1,000 ครับ bet ที่ 20 ซื้อ free spin ด้วย แล้วก็สำหรับใครที่สนใจจาวิทเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเนี่ยก็สามารถ add ไปที่ LINE U88 ได้เลยนะครับ หรือคนที่อยากเข้ากลุ่มเนี่ย แนะนำเกมหรือแนะนำการเล่นเนี่ยก็สามารถเข้าได้ผมจะปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์นะครับ แล้วกดเข้ามาได้เลย แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องโกบอยไก่หอนไว้ด้วยสำหรับวันนี้เนี่ยลาไปก่อนสวัสดีครับ